หลายปีที่ไม่เห็นป๊อปนะเนี่ยป๊อปที่เคยเห็นก็ไปเล่นละครใช่ไหมเป็นแม่ณเดชน์
อืม นานแล้วค่ะ
นานแล้วแล้วก็ไปเป็นผู้กำกับภาพยนตร์หนังสั้นใช่ไหม
เด็กโต Night Sun ค่ะยาวเป็น feature
เด็กโตเนี่ยใช่ไหม
เด็กโต 2004 ที่เริ่มต้นก็ 20 ปีที่แล้ว 2005 ออกนะคะ
เออ
แล้วก็ไปฉายที่ปูซานนะคะ
เออ อืม
ก็เป็นหนังที่ทำกับนกนิสา นะคะ
อืม
ก็เป็นหนังสารคดีอันแรกที่แบบไปไกลไป film festival 20 อัน แล้วก็
อ๋อ
ทำให้เราเข้าใจ เด็กชาวเขาที่ไปดูทะเลครั้งแรก 100 นาทีค่ะนะคะ
อืม โอ้ก็ยาวนะ100 นาที
ก็เป็น feature ค่ะ เป็น feature length film
อืมเออ อืม
ก็เข้าไปปูซาน คือตอนนี้คือบอกตรงว่าปูซาน Film Fest ที่เกาหลีเนี่ยหู ได้รับรางวัลไป
อืมอืม
แบบไปฝรั่งเศส ไป สเปน ไปนิวยอร์ก ไปหลายที่เลยค่ะ
ค่ะ
แต่คือเรียนรู้อย่างหนึ่งนะคะ การทำหนังหรือการเขียนหนังสือหรือการสอนโยคะนะคะ
ค่ะ อืม เออ
ไม่รวยค่ะ
อ๋อ
ไม่รวยนะคะอย่าเป็นศิลปินติดแต่ก็คือเพราะทำเพราะว่ามันอิ่มใจ
<laughs> เดี๋ยวก่อนนะ เออ
นะคะ อิ่มใจต้องควักเงินเองมาทำ
เออ
ถึงเราจะไปสะบัดผมหาเงินแล้วก็คือไปทำสิ่งที่รักที่ชอบ แต่มักจะสิ่งที่เรารักชอบเนี่ยมัน นะมันได้กล่องอ่ะ
ใช่แต่เด็กโตเนี่ยเป็นภาพยนตร์ที่ดีใช่ป่ะเป็นภาพยนตร์ที่เราตั้งใจทำแล้วก็ไปได้รับรางวัลในงานเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติแต่ทำไมมันไม่ประสบความสำเร็จในด้านรายได้
อืม ค่ะอ้าย นี่ไงโอ้โห ประสบความสำเร็จ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รายได้รายได้ไงได้รายได้
รายได้ได้ได้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
จริงเหรอได้เงินเยอะเหรอรวยเลยป่ะรวยเลยป่ะ
พี่ต้องเข้าใจอันหนึ่งนะ
เออว่า
<laughs> หนู ลงทุนเอง
อ๋อลงทุนเองด้วยเหรอเด็กโตเนี่ยอืม
ลงทุนเอง ลงทุนเองเนี่ยถ่ายรูปเอง
ถ่ายรูปเนี่ยรูปนี้ถ่ายเองอ๋ออย่าเพิ่งรีบโตมาโตกันก่อน
ถ่ายรูปเองถ่ายรูปเองนะคะไปที่พัทยา มาโตกันก่อน
เออเออถ่ายรูปเองด้วยลงทุนเองด้วย
มาถ่ายรูปเองใช่ เจอเด็ก
กี่ล้านกี่ล้านกี่ล้านเรื่องนี้ลงทุนกี่ล้าน
มันอย่างนี้คือตอนทำไปอ่ะคือควักเงินเองไปทำ
อืม
production ช่วง production 1 ปีนะคะ
อืม
9 เดือนนะคะ ใช้เทปนะคะ แบบมินิ CCD นะคะ ไปต้อง100
อืม
นาที100เทปก็คือ1,000นาที1,000นาทีไปให้ตัดต่อเหลือ100นาทีให้ได้นะคะ
อืม
10%โอเค ถ่ายทำไปคือไปอยู่ที่ชาวเขาก็ลงทุนไม่กี่แสนนะคะเพราะว่าเราอยู่ในชาวเขา
อื ม อืม
แต่ตอน post production เนี่ยสตูดิโอตอนนี้อยู่ทาวน์
เออ เออเออเออ
post production อ่ะคือนะ
ต้องไปเช่าวัน
แล้วก็คือต้องตัดต่อ
เออ
ใช่ไหมคะไม่เหมือนเขียนหนังสืออ่ะมันคือเดี่ยวได้ใช้เดี่ยว แต่นี่คือมันต้องมีทีมนะคะน้องๆทีมถูกต้องไหมคะ
เออ อืม ค่ะ
และคือบทต้องดี ถ้าบทไม่ดีมันคือก็จะไปไหน
อืม
แล้วก็เราภูมิใจกับมันมาก แล้วก็ภูมิใจสิ่งที่มันหนังเนี่ยทุกคนดูเสร็จร้องไห้ แล้วไปถ่ายที่สกาลงที่สกาล่ากับลีโด
อืม
นะคะ แล้วก็
ตอนนี้สกาล่าไปอยู่แล้ว
ไม่อยู่แล้วค่ะ
เออ <laughs> คิดดูสิว่านาน
ครูใหญ่ก็ไม่อยู่แล้วค่ะครูใหญ่ก็เสียชีวิตไปแล้วด้วยเหมือนกันนะคะก็ไปในสุดก็ได้เป็นมะเร็งนะคะก็เสียชีวิตไปสัก
นานแค่ไหน อ๋อเหรอเหรอเหรอ อ๋อ ค่ะ
4-5 ปีที่แล้วเนี่ยครูหนวดเนี่ยดูไปขึ้นเป็นภูเขาไปครูต่างๆแล้วก็คนที่ดูไปเนี่ยคือเชื่อไหมว่าหนังเด็กโตเนี่ย
อืม
ได้เงินมาแต่ช่วงที่คนดูหนังเสร็จร้องไห้เป็นวักเป็นเวงเอาเงินควักแบบ100
อืม
บาทค่าหนังเป็นหลายพันให้กับกระบอกเพื่อจะให้
อ๋อจริงเหรอ
50,000 บาททุกคืนเลยอ่ะคนก็บริจาคเงินแล้วก็ซื้อเสื้อยืดหนังเนี้ย
อืม อืม
รอดได้เพราะว่าขายเสื้อยืดค่ะ
อืม
ขายเสื้อยืดแล้วมีช่วงหนึ่งคือทุกคนมีเสื้อเด็กโตก็คือไม่มีโฆษณาค่ะก็คือว่าให้คนใส่เสื้อยืดไปโฆษณาให้เราปากต่อปากอยู่ในโรงหนัง8 อาทิตย์
โอ้ก็นานนะสอง
นะคะอยู่8 อาทิตย์
เดือนสองเดือน
คิงคองเตะเราออกมาค่ะถึงต้องออกจากคิงคอง
อ๋อโอเค
ภูมิใจคิงคองแล้วที่ภูมิใจที่สุดนะคะ
<laughs> เดินคิงของเตะ เออ
คนที่ทำหนังนะคะผู้อินดี้ทั้งหลายเนี่ยภูมิใจว่าตอนช่วงเราหนังออกนะคะ
อืม
ไปแถวสีลมนะคะ
อืม
มีแผ่นผี ขายเด็กโตแผ่นผีขายเข้าใจความภูมิใจไหมเนี่ยนะคะแล้วไปเจอเจ้ยที่ทำแบบว่าบริสลีโยทำหนังนะ
<laughs> เออ
บุญมีระลึกชาติได้คานได้แบบไปได้คาน
เออ
ใจเจอแต่ว่าเจ้ยแบบว่าป๊อปจำไว้นะ หนังผมเนี่ย
เออ
ไม่มีใครก๊อปอะ
เพราะ
ไม่มีใครขายแผ่นผีเขาอะ
เออ
โอเค เคยดูยังนะบุญมีระลึกชาติที่ได้คานนะคือมันถ้าดูไปคือจะแบบโอเคมีปลาเอาผู้หญิง
<laughs> เออเออ เออ
ในน้ำนานมาก จะออกจากโรงหนังแต่พุ่มกับอยู่ข้างหลังจะทำไงดี
<laughs> นี่ตอนนี้เนี่ยเอามาสตรีมมิ่งใน YouTube ก็ได้ ทำได้ปะ
มันไม่เหมือนกันนะเข้าใจไหมอ่ะ
มันทำได้ ทำไม มา stream คนจะได้ดูเยอะขึ้นไงน้องๆรุ่นใหม่เนี่ยจะได้ดู
โอเคมันมีค่ะมีนี่ จะบอกว่ามีช่วงหนึ่งนะคะเรา
เออ
stream ไปนะคะหลอก True Vision
เออ
นะคะแล้วคือขายให้กับสายการบิน
อ่าอ่าอ่า
นะลงสายการบินไทยจริงๆได้เงินมาจากสายการบินไทยด้วยนะแล้วก็คือมีคนเขียนมาว่านั่งเครื่องบิน
อ๋อ
Business Class ไปจากออสเตรเลียกลับบ้าน
เออ เออ
ดูหนังเด็กโตแล้วก็ด่านะคะ
เออ ด่าใคร
ด่าพวกเราว่าหนังขอพูดว่าจุดๆด่าว่าหนังเหี้ยมากแต่ทำไม หนังเหี้ยจริงๆทำไมมันเหี้ยขนาดนี้บอกว่า
เออ
กูน้ำตาไหล
เออ
นะคะเดินออกจากเดินออกจากเครื่องบิน
เออ
เพื่อนถามว่าแม่งพ่อมึงตายเหรอเนี่ยฮะมึงหน้าตาเป็นอย่างนี้ ทำให้คนร้องไห้ขนาดนั้น
อ๋อที่เขาบอกว่าหนังเหี้ยมากคือเขาดูแล้วเขาแบบ
อิ
เขาอินจนร้องไห้คือไม่ใช่ว่าหนังไม่ดี
นน้ำตาไหล ใช่
หนังมันดีจนเขาแบบว่าเออ
เพื่อนล้อว่า
กั้นความรู้สึกไม่ได้อ๋อ
แล้วเพื่อนก็ล้อว่าพ่อมึงตายแล้วเนี่ย
อ๋ออย่างนี้โอเคโอ โอเคโอเคเข้าใจค่ะนะคะ